คือไม่ใหม่เรื่องของเรื่องอ่ะ ไม่ใหม่ แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเขาอาจจะมีตื่นเต้นนิดนึงสำหรับการใช้ไมค์ใหม่นะฮะ กระแทกฟันและปากบ้างเบาๆ โอ้โห เอาเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงกุมภาพันธ์นะครับผมซึ่งตั้งแต่ร้องมาเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับกุมภาเดือนกุมภาพันธ์นะแต่ ชื่อหนังเรื่องกุมภาพันธ์อ่าแต่จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นเพลงจริงเป็นเพลงที่ความหมายดีเพลงหนึ่งเลยนะฮะเป็นเพลงที่ บอกถึงคนคนหนึ่งที่เขา จะเสียอีกคนคนหนึ่งไปคนที่รักไปนะครับผมก็เป็นเพลงแทนความรู้สึกของเขา นะครับซึ่งเพลงต่อไป อุ้ยเพลงนี้ชอบแต่ว่าเพลงเนี้ยจะร้องเองเพราะว่าเป็นเพลง จริงๆพี่ๆค่อนข้างจะแกะยากมากเพราะว่าถ้า search เข้าไปในคอร์ดยังหาไม่เจอเลยถูกไหมฮะ ต้องไปนั่งแบบว่าแงะกันมานะครับผมแต่พี่ๆเขาก็น่ารักใช่ไหม จ้า ดีใจจังเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้นะครับเพลงของเบนนะฮะ เพลงแจ้งเกิด โยกได้เพลงนี้มีจังหวะเบาๆ กอดกันอีกครั้งแล้วคงต้องลาสัญญาจะจำทุกนาที ที่เราเคยสุขทุกข์กัน ต่างคนต้องไปไหลตามความฝันกันคนละทางอย่างมีจุดหมาย จากลากันอย่างสวยงาม ฟังความหมายดีๆ แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันที่ดี ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน บ้า ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กัน จับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทีอย่ามีหยดน้ำตา จากลากันอย่างสวยงาม แล้วเราจะกลับมา เพื่อพบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันที่ดี ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน Oh, oh, oh. ไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ความผูกพันนั้นลบเลือน แค่มองตาก็รู้กัน จับมืออีกทียิ้มให้อีกครั้งลากันอีกทีอย่ามีหยดน้ำตา ต้องเดินทางอีกแสนไกล โว้โว้ แล้วเราจะกลับมา พบกันใหม่อีกครั้งในวันข้างหน้า และนั่นคือสัญญา ขอมือหน่อย ให้เธอโชคดีก้าวไปพบวันที่ดี ให้ไปถึงปลายทาง ไกลห่างเพียงไหนก็ตามจะส่งรักไปให้ไม่ช้าไม่นานจะพบกัน Yeah, yeah, yeah. เชื่อ ผลงานดีๆเลยเพลงนี้ ถ้าใครจำได้หรือชอบผู้หญิงคนนี้ คนคนนั้นคือพี่ดาเอ็นโดฟิน เพลงนี้เขาเป็นเจ้าของครับ และ น่าจะสักช่วงประมาณ อัลบั้มแบบว่าคำขอสุดท้ายหรือแบบภาพลวงตาอะไรประมาณนี้ฮะ ชอบมากเพลงนี้นะครับผมฟังแล้วก็แบบ ความหมายดีมากๆนะครับ มา เบรกนี้ยังไม่